เราจะเช็คให้ชัวร์ก่อนคุณได้เอาไปขับ European Used Car สนใจคุณภาพมากกว่ากำไร European Used Car จำหน่ายรถมือสอง เราดูแลทุกคันเหมือนกับรถใช้เองรถยนต์คุณภาพระดับพรีเมียม อยากให้คุณได้ลองมาสัมผัส บริการเราดี service เราดีเยี่ยมปลอดภัยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าอะไรหรือว่าสิ่งใดเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน อยากขอให้คุณวางใจเราเน้นคุณภาพมากกว่ากำไร เช็คให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวถึงภายนอกภายใน ดูแลรถทุกคันเหมือนรถใช้เอง European Used เราจะเช็คให้ชัวร์ก่อนคุณได้เอาไปขับ European Used Car สนใจคุณภาพมากกว่ากำไร
European Used Car Thailand สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเช็คให้ชัวร์นะครับ กับเจ้า Mercedes-Benz S280 Long Wheelbase คันนี้เป็น facelift แท้นะครับ หลาย ๆ ท่านบอกว่าคันนี้เวลาดูเช็คให้ชัวร์เนี่ยไม่เห็นบอกราคาเลย ผมบอกราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงจงชุมชนนะครับ รถคันนี้ได้ส่งมอบไปแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเวลาจะเข้าไปเช็คว่ารถเข้าใหม่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะฮะเข้ามาผมวงๆให้ดูนะครับ ตรงชุมชนนี่นะฮะ ชุมชนนะครับต้องเข้าไปผมจะอัปเดตรถทุกคันเลยเข้ามาใหม่ แต่จะเป็นภาพนิ่งๆแบบนี้นะฮะคันนี้เข้ามาเมื่อ 1 เดือนที่แล้วผมลงรายละเอียดรถไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ในราคา 450,000 บาท พอติดจองก็อยู่ตรงชุมชนอยู่กัน ผมก็ยังลงให้ดูนะครับว่าคันนี้ติดจองแล้ว เพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะ รถคันนี้มันขายหรือยังไม่ขาย ส่วนมากจงเช็คให้ชัวร์เนี่ยจะเป็น รถที่ขายแล้วนะครับ ที่ติดจองแล้วคันนี้ได้ส่งมอบรถเรียบร้อยนี่ครับเช็คให้ชัวร์ก็มาดูกันครับว่าคันนี้ทำอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ระบบประตูดูดทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้เช็คไปเช็คมามาเจอที่กล่องควบคุมประตูดูดนะครับ ได้เปลี่ยนกล่องควบคุมไป เช็คระบบประตูดูดทั้งหมด 5 บาน เช็คระบบเบาะไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ หน้าหลังหัวหมอนไฟฟ้าหลัง เช็คหมดทุกอย่างนะครับ ก็เนี่ยนะครับผมพยายามจะเก็บรายละเอียดเพื่อให้ลูกค้าสบายใจนะครับว่าสิ่งที่ซื้อรถกับผมจองมาเนี่ยผมดูแลให้เต็มที่เต็มที่จริงๆนะครับ ต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องใส่ใจกับมันเยอะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ S class นี่ก็เป็นฝากระโปรงหลังประตูดูดหลังนะครับ ก็ได้จัดการให้ทั้งระบบเกี่ยวกับประตูดูด ส่วนเจ้าคันนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเบ้า ตัวกุญแจตัวนี้นะฮะซึ่งเบอร์เนี่ยต้องใช้เบอร์นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะหาเบอร์นี้ได้ครับใช้เวลาผมก็วิ่งหาอะไรนานเหมือนกันนะครับ ก็ได้ที่มันตรงรุ่นของมัน เพราะถ้าไม่ตรงรุ่นมันไม่สามารถจะใช้ sync กับระบบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็ได้เปลี่ยนให้แล้วก็ sync กับระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจับ star ดูแลดูความบกพร่องของมันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเจ้าเบ้ากุญแจนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้กลับมาใช้เต็มระบบได้ดังเดิมของมันเลยครับ มาเจอที่หน้าจอเห็นไหมครับคันนี้ ผมซื้อลูกค้าลูกค้าบอกวิ่งประมาณ120,000นะครับ ที่บ้านเขาก็จอดอย่างเดียวไม่ได้ใช้รถคันนี้เลย ก็เลยไม่เห็นตัวเลขผมก็ไม่เห็นนะครับ แต่ก็เลยถอดออกมาครับ ได้เอาถอดออกไปซ่อมจอตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแผงตรงนี้ครับ วิธีการแกะผมก็พยายามไปเก็บรายละเอียดมาให้ชมกันนะฮะ ออกมาเปลี่ยนเสร็จก็จะมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวเลขชัดเจนทุกอย่าง ตอนนี้ไม่มีความบกพร่องของรถเลยนะครับมีเตือนที่กระป๋องฉีดน้ำฝนนะครับ ที่ขึ้นมานะครับ Washer Fluid Check Level นะฮะ ก็ได้เปลี่ยนเจ้ากระป๋องตัวนี้ไปนะครับ ของเดิมมาก็สภาพค่อนข้างโทรมนะฮะ ก็ได้เบิกใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สภาพกระป๋องพักน้ำใหม่ แต่ฝามันเนี่ยผมหาไม่ได้นะครับ แม้จะเบิกใหม่ก็ไม่มีของมือสองก็สภาพก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยขออนุญาตที่ใส่ของเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าอะไรมันมีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมสั่งอะไรแล้วส่งตามไปให้ถึงที่บ้านเลยครับ อันนี้ก็ขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จอวิทยุถ้าสังเกตดีๆเนี่ย จอรุ่นนี้นะครับเป็นทุกคัน เนื่องจากโดนแดดเมืองไทยนะครับ จอมันจะละลายแล้วก็เป็นลอกๆ ถ้าสังเกตรูปผ่านๆที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีติดๆมาบ้างนะครับที่เห็น นี่ก็ได้ทำการ ซ่อมแซมเปลี่ยนจอให้ใหม่นะครับ ออกมาก็สภาพสวยงามเลยฮะ เหมือนรถใหม่เลยครับ เสร็จแล้วก็มาเช็คระบบเครื่องเสียงคันนี้นะครับ เนื่องจากพอใส่เครื่องเสียงให้มันใช้งานได้ปกติหมดแล้ว เปิดเครื่องเสียงมาลำโพงเสียงมันแปลกๆนะครับ ได้จัดการซ่อมลำโพงให้ใหม่นะครับ ประตูทั้ง4บานนี้ซ่อมให้ใหม่หมดนะครับ นี่คือรายละเอียดขั้นตอนของรถคันนี้นะครับไล่กันมาแต่มันมีช่วงล่างนะครับทำช่วงล่างมาตั้งแต่แรกๆที่คันนี้เข้ามาเลยซึ่งบิล 9,000 กว่าบาทผมหาไม่เจอแล้วก็รายละเอียดรูปเนี่ยเนื่องจากผมได้ เต็ม memory มันเต็มแล้วผมย้ายโยนเข้ามาในเครื่องแท็บเล็ตนะครับไฟล์เฟยมันหายไปไหนผมไม่แน่ใจหาไม่เจอแต่มีการทำช่วงล่างไปแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเครื่องเสียงนี่เสร็จเรียบร้อย อันนี้เก็บแล้วก็มาเช็คตั้งศูนย์กันครับ ขับมาตั้งศูนย์ เนื่องจากรถมันมีขับแล้วมันยังมีอาการกินซ้ายนิดๆนะครับ ก็ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยครับ อันนี้หลังจากที่เราตั้งศูนย์เสร็จก็จะมา test ขับ test ไป test มาอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับแล้วอยู่ดีๆ ก็ขึ้นตัวที่คนกลัวกันที่สุดก็คือ Airmatic ก็คือโช้คถุงลมนะครับที่เขาน่ากลัวกันที่สุดแล้ว ก็ได้จัดการเปลี่ยนนะครับ โช้คถุงลมหน้าซ้ายเมื่อกี้มันทรุดแล้วฮะมันขึ้นว่า too low คือมันเตี้ยมากก็ได้เปลี่ยนโช้คถุงลมให้นะครับฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่หลังจากที่ผมทำทุกอย่างหมดแล้วทุกอย่างมัน perfect แล้วแต่ รถมีอายุเยอะผมจะแนะนำกับลูกค้าทุกท่านว่าจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้พวกลูกรอกสายพานปั๊มน้ำ วาล์วน้ำ หัวเทียนคือจุดที่ ควรจะเปลี่ยนได้แล้วถึงอายุรถมันนะครับนี่ก็คือหน้าตาปั๊มน้ำวาล์วน้ำเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของลูกค้าที่ add เข้ามานะครับเพราะว่า มันไม่ได้เสียผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเป็นความต้องการความสมัครใจที่จะเปลี่ยนของพวกนี้ผมก็แนะนำให้เปลี่ยน พี่เขาก็ลูกค้าท่านนี้ก็ได้บอกว่าโอเคไม่เป็นไร อยากจะเปลี่ยน ก็ได้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เรียบร้อยหมดเบ็ดเสร็จของคันนี้เนี่ยก็ออกมาที่ทำไปผมทำไปเยอะมากเหมือนกันนะครับ ผมจำบิลไม่ได้จริงๆเลยก็ค่อนข้างเยอะเลย นี่นะครับ ผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับหลังจากที่ทำแล้ว นี่น้ำมันแห้งๆนะครับอ่างเกียร์ไม่มีหยดไม่มีซึมเครื่องไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันซึมเลยนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับ สมบูรณ์มากแล้วนะครับช่วงล่างถือว่าแน่นมาก คันนี้ผมเช็คให้ละเอียดหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเก็บเรื่องความสวยงามกันต่อนะฮะคันนี้ก็ได้มีเก็บสีบ้างเป็นบางชิ้นนะครับไม่ได้ทำให้ทั้งคันนะครับ จะเป็นบางคันเท่านั้นนะครับที่ผมจะทำเป็นบางคันที่ต้องโดนทั้งคันแต่คันไหนที่มันมีบางจุดแต่คันนี้โดยรวมมันยังสวยอยู่นะครับก็เก็บบางจุดที่เจอรอยถลอกนะครับ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับในรับประกันเลย แล้วก็มาขัดไฟหน้ากันต่อนะครับ คันนี้ไฟหน้าเดิมมันค่อนข้างจะดูแล้วหมองๆเหลืองๆนะฮะก็ได้ขัดไฟหน้าให้ใหม่นะครับ นี่ก็เก็บ รายละเอียดขั้นตอนในการทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่ารถ1คัน detail ต่างๆกว่าจะได้ส่งมอบเนี่ยมันไม่ได้ เร็วนะครับมันไม่ได้ง่ายนะครับที่ผมตั้งใจทำให้แต่ละคันค่อนข้างจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับ คันนี้ พอเสร็จแล้วนะครับนัดพี่สมนึกนะครับส่งมอบให้ที่จังหวัดสงขลานะดันมีปัญหา ขึ้นแอร์เมติกอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็เลยจับสตาร์ใหม่ครับเช็คดูอีกรอบ มาขึ้นเจอตรงเซ็นเซอร์นะครับ ว่าเป็นเซ็นเซอร์โช้คยังโชคดีนะครับที่ขึ้นก่อนไปนะฮะ เพราะว่ารถสไลด์มาเรียบร้อยแล้วผมยังไม่กล้าเอาขึ้นรถสไลด์เลยครับเพราะว่ามาเจอเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์นี้ก่อนให้กับ พี่สมนึกนะครับ เสร็จแล้วสภาพรถก่อนส่งมอบก็เป็นแบบนี้นะฮะผมจะถ่ายให้ดูกันนะครับ โดยรวมของคันนี้ออกมาสภาพผมให้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับมีความบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุรถนะครับยิ่งรถปีเก่าปีลึกเนี่ย ลูกค้าต้องเข้าใจในสภาพรถในสภาพปีด้วยนะครับว่ารถมันไม่ใช่รถมือหนึ่งนะครับไม่ใช่รถป้ายแดง ก็จะมีความบกพร่องบ้างตามอายุนะครับแล้วก็รถมือสอง ก็อยากให้ลูกค้า เข้าใจในรถด้วยศึกษาในรถนะครับมันอาจจะมีอะไรที่ ต้องเสื่อมต้องโทรมหรือต้องเสียเนี่ยบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปจากผมแล้วมันจะออกมาเป็นป้ายแดงออกมาไม่มีอะไรเสียเลยซึ่งผมทำให้เท่าที่ผมเจอแต่ที่ผมไม่ได้เจอเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับว่าพี่เอาไปซื้อกันแล้วไปใช้เนี่ยมันจะเสียเมื่อไหร่แต่ก่อนไปเนี่ยมันไม่ได้เสีย ยังไงก็ไม่เสียถ้าผมเจอว่ามันเสียอยู่ที่ผมยังไงผมก็ทำครับ นะครับนี่ครับสภาพก่อนส่งมอบเป็นแบบนี้ทำสปาภายในให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลายไม้ทุกอย่างสวยใสเลยฮะ นี่เรามาเช็คดูครับผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ไม่มีความผิดปกติใดๆบนแผงจอดัชบอร์ดตรงนี้เลยนะครับ เพราะถ้ามีเดี๋ยวจะขึ้นโชว์เลยรุ่นนี้นะครับ มาดูครับนี่แผงลายไม้ทุกอย่างนะครับสวยงามมากครับออกแบบรุ่นนี้ผมว่าออกแบบมาได้ ดูหรูหรามากฮะ นี่ระบบแอร์นะครับกด auto มีแยกอิสระได้ทั้งซ้ายและขวานะครับตั้งอุณหภูมิสำหรับคนนั่งฝั่งซ้ายกับสำหรับคนขับนี่แยกกันได้นะครับ วิทยุจอตรงนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว นี่นะครับ อันนี้ผมเร่งดับลง volume นิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับใสๆเลยครับจอ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ มาดูฟังก์ชันระบบไฟฟ้ากันครับอันนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าพับได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ครับ นี้กดตรงปุ่มนี้คือ Airmatic นะครับ นี่นะครับการทำงานของมันเนี่ยมาดูนะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ เนี่ยครับถุงลมปกตินะครับ นี่ก็คือว่ายกขึ้นมาแล้วแล้วพอกดปิดนะให้มันลงนะครับ สังเกตดีๆนะครับมันจะค่อยๆลงครับ แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบโยงเป็นสูงมากมายนะครับมันขึ้นแค่ระดับเดียวครับ ไม่ได้ขึ้นสูงมากนะครับนี่ครับลองกดดูนะครับว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าขึ้น no more function นะครับ มาดูเนี่ยครับเบาะข้างหลังรุ่นนี้เป็น long wheelbase นี่ใหญ่มากเลยนะครับความยาวนี่ยาวจริงๆฮะ หัวหมอนหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ม่านหลังไฟฟ้าครับ ใช้งานได้ครบนะครับระบบคันนี้ผมเช็คให้ค่อนข้างจะ เยอะมากแล้วฮะทำทุกจุดเลยจริงๆนะครับหัวหมอนปรับพนักพิงเลื่อนหน้าถอยหลังใช้งานได้ดีนะครับตัว Facelift เนี่ยสังเกตเนี่ยเบาะมันจะหนากว่าตัวก่อน Facelift นะครับ เบาะจะหนากว่าปุ่มกดต่างๆจะคนละทรงกันนะครับ นะครับเบาะหน้าก็ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ มาดูที่เบาะไฟฟ้าด้านหลังกันบ้างครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ถ้ายืดออกมานี่นั่งแบบโอ้โหเต็มรองขาได้ล้นเลยฮะ สบายจริงๆครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังยังสามารถควบคุม เบาะนั่งหน้าได้ด้วยนะครับเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับ สำหรับรถผู้บริหารที่มีคนรถนะครับก็นั่งตรงนี้แล้วสามารถปรับเบาะ ให้เรายืดขาได้เต็มที่เลยครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะมีเฉพาะใน S class นะครับ แต่บางคันก็ไม่มีคันนี้ออปชันมาถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ มาดูด้านท้ายกันครับ ก็นี่นะครับ สภาพโดยรวมออกมาคันนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยดีครับออกมาเจ้าของเดิมก็บอกไม่ได้ใช้เลยจอดแบบไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ มาดูยางอะไหล่ฮะ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะครับ ล้ออะไหล่เครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบหมดฮะ รถทุกคันก็จะสภาพคัดออกมาแล้วนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมดูมาหมดแล้ว นี่นะครับสภาพก่อนจะสไลด์แล้วนะครับผมก็เตรียมรถสไลด์ให้กับพี่สมนึกนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับส่งกันไปลงใต้ไปครับคันนี้ มาชมสีรอบคันกันครับ คันนี้สีได้เก็บเป็นบางชิ้นไปนะครับนี่โดยรวมออกมาก็มาเป็นแบบมานี้นะครับผมขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้ว FC หรือผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งมาติดตามผมนะครับ ก็อยากให้ได้ มั่นใจนะครับที่จะซื้อรถคันหนึ่งนะครับซื้อที่ผมเนี่ยผมดูแลให้ทุกจุดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับเครื่องเจอจุดไหนน้ำมันรั่วน้ำมันซึมผมเปลี่ยนซีลให้นะครับ เกียร์เช่นกันนะครับเจอจุดรั่วซึมผมจัดการให้ rack พวงมาลัยมีซึมมีรั่วผม overhaul ให้นะครับโช้ครั่วโช้คซึม overhaul ให้หมดครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรือกังวลในเรื่องของเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ผมเน้นเป็นหลักนะครับความสวยงามก็อย่างที่เห็นนะครับผมเน้นเป็นรอง ก็ หลายๆท่านที่ติดตามแล้วก็รอรถจากผมเนี่ยก็ขออภัยนะครับที่ผมหารถมาไม่ทันนะครับ แต่พยายามจะหาให้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับยิ่งเป็นเบนซ์ W211 เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ นี่ก็เป็นสภาพที่ก่อนส่งมอบกำลังจะสไลด์ไปให้กับพี่สมนึกที่จังหวัดสงขลาแล้วนะครับ ก็ใช้รถสไลด์แบบ6ล้อนะครับแบบอย่างดีนะครับปลอดภัยแน่นอนครับเดินทางไปถึงที่หมายปลายทาง นี่ก็ถึงที่สงขลานะครับถึงที่นัดหมายกับพี่สมนึกเรียบร้อยครับส่งมอบรถให้กับพี่สมนึกไปเรียบร้อยนะครับก็ขอบพระคุณพี่สมนึกมากๆนะครับที่ไว้วางใจใน European Used Car Thailand นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดมีรถใหม่เข้าแจ้งเตือนให้กับลูกค้าที่กำลังรอติดตามทราบนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้แล้วสวัสดีครับ
เราจะเช็คให้ชัวร์ก่อนคุณได้เอาไปขับ European Used Car สนใจคุณภาพมากกว่ากำไร European Used Car จำหน่ายรถมือสอง เราดูแลทุกคันเหมือนกับรถใช้เองรถยนต์คุณภาพระดับพรีเมียมอยากให้คุณได้ลองมาสัมผัส บริการเราดี service เราดีเยี่ยมปลอดภัยในทุกเส้นทางไม่ว่าอะไรหรือว่าสิ่งใดเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนอยากขอให้คุณวางใจเราเน้นคุณภาพมากกว่ากำไร เช็คให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวถึงภายนอกภายในดูแลรถทุกคันเหมือนรถใช้เอง European Used เราจะเช็คให้ชัวร์ก่อนคุณได้เอาไปขับ European Used Car สนใจคุณภาพมากกว่ากำไร